สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมยพาเพลิน <laughs> อ๋อ โอ้ยสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน เร็วๆสิล่ะลูก เร็วๆ อ่ะเห็ดแนมแนมแนมยายสิพาเห็ดสวัสดีค่ะ โอ้ยทำสวยๆ
นะ
ทำสวยๆหน่อย
ไป
ไปขี่จักรยานไป
ขี่จักรยานโชว์บ่ไป
ปวดขี่ไปไกลๆ
ขี่ไปไกลๆหน่อย ให้ตาเอาอันหล่อคางออกก็ยังบ่ทันได้เอาออกอยู่ มันไปยาก มันหล่อฟรี นั่น <laughs> เอาง่ายง่าย <laughs> อ่ะเอาขึ้นเอาขึ้น ขี่มาทางถนน ไป ได้ไหมได้ไหม ไปไปไปเอาไปไปไป ไปไปไปยอดวิวพุ่งยอดวิวพุ่ง ยอดวิวพุ่ง 1,000 10,000 100,000 1 ล้าน 2 ล้าน 4 ล้าน 10 ล้านวิว โอ้ กว่าจะได้แต่ละวิวนี่มันก็ยากแสนเข็ญเนาะ ไม่รู้ใครจะมาดูให้เนาะนี่เนาะ ใครจะมาดูให้นี่มันสนุกไหมนี่มันไม่สนุกก็ไม่มีใครดูนี่ อย่าพูดถึงสาระเลยเนาะสาระก็ไม่มี <laughs> สาระก็ไม่มีอยู่นี่ <laughs> เอา สาระและบันเทิง เอาสาระหน่อยเอาสาระหน่อย อ้าวนี่อันนี้กล้วยน้ำว้าเนาะนี่เนาะ กล้วยน้ำว้าน้องเมยเนาะนี่เนาะ กล้วยน้ำว้านี่มีประโยชน์เนาะ มีโพแทสเซียม <laughs> มีคาร์โบไฮเดรต สาระเอ้าพลิกตะแคงซะแล้ว เอา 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 รถล้มแล้วเกิดอุบัติเหตุ เรียกรถพยาบาลฉุกเฉินรถ refer รถ
ไม่ใช่
ambulance มาหน่อย
น้องเมย์ไม่ได้เจ็บ น้องเมย์ไม่ได้เจ็บเกิน
เอาไม่มีใครเจ็บเอารถกลับไปรถพยาบาลกลับไปเอาพลิกเอารถเราพลิกหงายขึ้น
รถหาทอง
รถหงายท้อง รถหงายท้องรถหงายท้องรถพลิกตะแคง เอาไป เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นรถใหม่เอ้ามันจะไหลนะ เอา ไป ถอยหลังก่อนนะโยกมาโยก เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอาไปไปไป
เอ๊ะ
ใบไม้ร่วงหมดเลย ต้นไม้เหมือนยืนต้นตายเลยไม่มีใบเลย ฤดูใบไม้ร่วง ต้นไผ่ก็เหมือนมันตายนะนี่แต่ว่าฝนตกมาเนี่ยมันก็จะ ป่งใบขึ้นมาใหม่นะนี่ เอาอะไรอะไร โอ้จะเอาไปทำไมดิ ตุ๊กตาอะไรเลย หมู
แม่ แพะ
แพะ
แกะ
แกะ เอาไปไปไปเอาไปไปไป เอาไปไปไป เอาไปไปไป มันเก่าแล้ว เก็บไปทำไมเนาะเนี่ย มันจะขี้ดิน เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
ป้าพูดจะไปทางนู้น
ไป แรงจังเลยรถ มันแรงจังเลยรถ
หลอกป้าเลย ได้ละ เย่ ตาเอาไปคืน
เอาไปคืนปะไป เอาไปคืนไว้ที่เดิม น้องเมยปั่นเก่งแล้ว ไหนมันอยู่ไหน ไป เอา อะไร พี่ภูมิทำอะไร จับไก่
พี่ภูมิเอาหมามากัด มากัด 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 ไก่
ไก่ เอามากัดไก่
ไก่ร้องไห้
ไก่ร้องไห้
แล้วยายเอาพาลุกขึ้น แล้วยายก็ตีภูมิ ภูมิเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไก่ร้องไห้ ไก่ร้องไห้
ภูมิเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มีแต่บ้า จะไปเลี้ยวไปทางนู้น
ไป
<laughs>
ไก่กินอะไร ตาจะเกลือไก่
ตาทุบไปให้เลย
ไป
ทุบไปให้เลย
อะไร โอ้ยน้ำอะไร
น้ำเป๊ปซี่
ใคร พี่ฟูมว่ามากินน้ำเป๊ปซี่
ใช่
กินก็ไม่หมด
กินก็เหลือ
ปะ
น้ำมันกินหมด เลย แล้วนี่อะไร น้ำเป๊ปซี่เหมือนกัน
เป๊ปซี่เหมือนกันไม่กินหรอก ของเก่าเททิ้ง ของพี่ภูมิ ระวังแก้วหลุดมือนะ เททิ้ง ไป
เบ็ด ไม่ต้องป้าของใครก็ไม่รู้ ป่ะ
ไปทางไหน เอา รถคว่ำรถหงายแล้วเอาเรียกรถดีเฟอร์หน่อย ไป เอา ไป เอา มองไม่เห็นคนขับเลย ไม่เห็นหน้าคนขับเลยนี่
เราไปซุกทางหลัง
ซุกทางหลังมันไม่เห็นคนขับ ไม่เห็นหน้าอารมณ์คนขับมันเป็นยังไงหน้าคนขับ
ไปดูเยอะ
มีกี่หวีกี่เครือเนาะกล้วยนี่ เดี๋ยวเดินไปดูไอ้นี่ก่อน อะไรเดี๋ยว ตาเดินมาดูนี่แหนแดงนี่ เป็นยังไงบ้าง ไม่รู้เป็นไรมันไม่แผ่ขยายเลยเนี่ย ฮะ เอา <laughs> รถคว่ำแล้ว รถคว่ำแล้ว ทำไมคว่ำล่ะนี่
คันก้น
เอา ไป ไปที่ไหน เดี๋ยวเข้าบ้านเราดีไหม
ตาเข้าไปอีก
เอารถใครมาล่ะอยู่รถ เอาทิ้งรถวิ่งเลย ทิ้งรถวิ่งเลย เอา
ทำไมไม่ไปรับหนูยังไงลงมา นี่ไง
น้าแก้วมาแต่โรงเรียน มาแล้วน้าแก้วเป็นครู สอนเด็ก
น้ำมันเป็น น้ำมันเป็นพยาบาล
น้องมวยจะเป็นพยาบาลบ่ เรียนเก่งๆนะ
คุณหมอก็
พยาบาลรักษาคนไข้รักษาคนป่วยคนเจ็บ
คุณหมอเป็นผู้ชาย พยาบาลก็เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงก็เป็นพยาบาลผู้ชายก็เป็นพยาบาลได้ เอา
ตา ตาชกเปิ้ลไปเลย
เอา โอ้ยเข้าไปทำไม โอ้ย น้องเมย ไม่เข้าไปหรอกออกมา น้องเมยออกมาออกมา มาออกมาเร็ว ไปกลับ ไปที่บ้านไป
เดี๋ยวน้ำมือจะระเบิดใจ
อะไรนะ
ระเบิดใจเชื่อไง
อะไร
ระเบิดปลอม
ระเบิดพร้อม ระเบิดปิงปอง ของพี่ภูมิ ไปกลับไปที่บ้านเรา ถอดออกทำไมเนาะ มากลับมาเถอะ ไปไกลแล้วนะ พี่ภูมิกลับแล้วบ่ เดี๋ยวพี่ภูมิ เอา ไหนล่ะพี่ภูมิ ปั่นไปได้ไหม
เดี๋ยวยายเดินไปนี่แล้วยายถ่ายกับพี่ภูมิใช่ไหมคะ เชิญค่ะ
ว้า